ปกติเรื่องบ้านใช่ไหม
เอาเฮ้ยอ่ะ
หนึ่ง
เอาไงโชค
ปกติ
เออเป็นไงบ้างวะ
หนึ่ง
สบายดีวะ
พอแล้ว
เปิดเทอมใหม่มีเรียนอะไรบ้างวะเนี่ย
ผิดแล้วรู้จัก
มึงนี่ไม่รู้อะไรเลยเนาะว่าเรียนอะไรบ้างเนี่ย
เออเดี๋ยวไปหาเพื่อนเรากันดีกว่าวะ
ข้อมูลเห็นไหม ขอข้อมูลทำมายังอะ
เฮ้ยนายเรียนพวกนี้เปล่า
ทำแล้วนี่บางคนส่งแล้วด้วยถูกปะ
เรามาใหม่ไม่ค่อยรู้จักห้องเรียนเลย
ใช่ไหมครูก็ติ๊กแล้ว วันนี้อาจจะโมโห แต่จะกลับไปดูของเก่าแล้วว่าทำไว้ไหมแต่ไม่รู้โกหกหรือเปล่านะทำให้ไม่เชื่อใจว่าคนประเภทนี้เนี่ยน่าจะโกหก
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand. Hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us.
โอ้ยหิวข้าววะ
ว่ามึงนี่เนาะ เลิกเรียนทีไรอยู่ข้าวทุกที
เห็นใจเพื่อนหนุ่ยมันหน่อย
ไปกินข้าวร้านประจำกูดีกว่า
เฮ้ย อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยดีวะ
แน่นะ
เฮ้ยเพื่อนอ่านกูยืนยันแล้วอร่อยต้องอร่อยดีวะไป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 
ไปไป
เฮ้ยถอดรองเท้าด้วย
หน้าโคตรมืดเลยวะ
โอ้ยร้อนเว้ย
ร้อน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 
อะไรไหม
โอ้ยเดี๋ยวทั้งวันไม่รู้ตัวเลยวะ ใช่
น้องเสิร์ฟไหม
มึงสูบบุหรี่ด้วยเหรอวะ กูไม่เคยเห็นมึงสูบเลย
โอ้เพิ่งสูบได้ไม่นานพี่กูบอกว่าสูบแล้วเท่เว้ยสาวชอบ
กูว่ามึงเลิกเถอะว่ะมึงไม่ดูเท่หรอก มึงดูไม่เหมือนมึงเป็นคนขี้ยาอย่างนั้นไม่รู้ว่ะ
เออคิดดูก่อนขอเวลาหน่อย ขอบคุณครับ เออมามามากินข้าวกันดีกว่าวะ
เออ ช้อนช้อนช้อน ได้ว่ะ
อะไรของน้อยทำอะไร หน้าเป็นอะไรเป็นไฟย่างหรือเป็นอะไร
นี่แหละร้านประจำกูอร่อยมาก
อร่อยดีว่ะ
เออกลับแล้วว่ะ
ไปกลับกันดีกว่า เฮ้ยทำอะไรกันวะ
หนังสือว่ะ
เฮ้ยเมื่อวานลืมบอกว่าวันวันเกิดกูเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
โอ้จริงครับ
ยังยอมน้อมรับคำเชิญอะไรเงี้ยอยากกินของฟรีพอดีเลยว่ะ
แม่ ว่าจะเชิญมึงสองคนเนี่ย
แล้วมึงรู้จักที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยคิดดูก่อนว่ามีหลายผ่านที่จะเมียไม่ซ้ำไง
ไม่เป็นไรไม่พลาดอยู่แล้ว ไปไปเรียนกันดีกว่าปะ
ไป
เวลาแล้ว
โอ้วันนี้เลิกแล้วว่ะไปไหนดีกันดีวะ
เที่ยวอัพจีไหมสะอาด
เฮ้ยเย็นนี้วันเกิดกูมึงแล้วอ่ะ
เออใช่ของฟรีนี่หว่าลืมได้ไงวะ
เอา ใช่ ไปไปไป
กูมึงก็แต่จะลืมแต่งตัวหล่อนะเว้ย
เฮ้ยกูไม่ลืมอยู่แล้วของฟรีอะค่ะ
กูอะ โอ้ โอ้ยอะไรเพิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยพอดี
รอรุ่นพี่วะ
รอรุ่นพี่อะรับรุ่นพี่มา
ชื่ออะไรเนี่ย
พี่ดุลพี่ดุล
โอ้สวัสดีครับ
อันนี้หนุ่ยครับเพื่อนผม
เฮ้ย ไปไปไปเข้าห้องโหกว่าจะมาได้โอ้โหอะไรเนี่ย
เย็นดีวะอะไรกันเนี่ย
มันเกิดทั้งที
ฝนมันตกเว้ย
มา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 เข้ามานั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกูแป๊บซี่แล้วกัน
โอ้ปล่อยเด็กๆมันกินกันเป๊ปซี่เรากินเบียร์ดีกว่าวะ
โอ้กินเหล้ากินเบียร์ไม่เป็นกลับบ้านไปไปฝึกมาแม่ไหม
แม่ คนดีอะ
คนที่เสียแล้ว
แล้วพี่ดุลกินอะไร
เอาเป๊ปซี่แล้วกัน พี่ก็กินกับมันแหละเรื่องมาก
เบียร์กูเอา
โอ้นี่ไงเบียร์เราอะ ต้องให้เสิร์ฟวะเนี่ยน้ำแข็งให้เนี่ย
วันเกิดมึงอะ
ดูแลกูสิมือไม่ได้ล้างจับขี้มัน เอาเพื่อนลิ้นให้หน่อยดิเพื่อนไหม เพื่อนหล่อไหมเพื่อนหล่อไหม
โอ้ยกูจะอ้วกแตกแล้วทำของหล่อ
ลงคาใด ยอมตื่น ทุกครั้งคือเจอเธอที่บ้านเอาชนแก้วแป๊บซี่หน่อยครับ
ครับครับตามสบายเลย
ครับชนชน มาลองเกิดครับชนแก้วหน่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาดูดีข้าวครับป่ะ
โอเคเลย มันต้องมีปรึกษาที่เราคุยกันเอง
เออ
จะเล่าข่าวแต่มันกินเบียร์
มึงต้องเอาไงปรึกษาก่อนนะ นี่เลยนี่เลย มีบุหรี่เหรอเอาบุหรี่
เออพี่ทำยังไงให้เพื่อนผมเลิกบุหรี่ได้
อ๋อน้องอยากเพื่อนน้องเลิกบุหรี่เหรอ
ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันสูบหนักขนาดเนี้ย
อ๋อนี่พี่มีวิธีเลยนะน้องดูบุหรี่นี่เลย
ลอยมันเต็ม
ลองเอาใส่เป๊ปซี่อ่ะให้เพื่อนน้องกินเลยรับรองทีเดียวรู้สึกเลยล่ะ
หนามยอกตอนหนามบ่ง
เออต้องประมาณนั้นแหละ เราจะให้น้องเพื่อนน้องกินเมื่อไหร่ล่ะเดี๋ยวจัดการเลยนะคืนนี้เลยไหม
จัดไปพี่ จัดไปเลย
เข้าหัว
เดี๋ยวนี้ หมดตัวแล้ววะ
ไปวันเกิดมึง
เออ
กูมีนี่จะให้
กินสักหน่อย
เพื่อเพื่อนนะเว้ยวันเกิดมึงเพื่อมึงเลย
อะไร
เป๊ปซี่แหละ
กูกินเบียร์
มึงเป๊ปซี่กินไม่ได้เหรอแค่เนี้ย
นี่ของขวัญวันเกิดเหรอ
เออของขวัญวันเกิดสิวะ
โอ้โหเค้กก็ไม่มีกินเป๊ปซี่อ่ะ
หลีเราสุดแล้วแล้ว
เฮ้ยโอ้โห จะให้กินยังไงเนี่ย
ไปยกกินไปสิ
หมดแก้วอะไรไหม
เออเราแก้วเลยทีเดียวเลย
อร่อยไหมเนี่ยเป๊ปซี่พวกมึงเนี่ย
ลูกผู้ชายเปล่า
โอ้โห
กินไม่หมด
แม่สีสันน่ากินนะเป๊ปซี่จากเพื่อนเนี่ยโอ้ตายเลย
เป็นไงน้องรสชาติอ่ะ นี่แหละ เพื่อนน้องเขาหวังดีกับน้องนะเนี่ย
พี่มันเป็นน้ำอะไรเนี่ย
นี่แหละรสชาติของบุหรี่น้องที่น้องดูดไปนั่นแหละ รสชาติเป็นไง
โอ้พี่ไม่ได้เรื่องเลยเหม็นมาก
ธรรมดาก็น้องดูดไปอยู่ทุกวัน แค่ลองเอามาทางปากเฉยๆลองกินเข้าไปผสมน้ำเป๊ปซี่ด้วย
ไม่ไหวจริง
เพื่อนน้องเขาหวังดีนะเพื่อนน้องเขาแบบอยากให้น้องเลิกบุหรี่
พี่คิดได้ไงเนี่ย
เนี่ยเป็นสูตรเด็ดแล้วของลูกผู้ชายถ้าอยากเลิกบุหรี่มันต้องทำแบบนี้
สุดยอดจริง
ดูไว้นะ เราดูดบุหรี่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
ๆโอ้เหม็นสุดๆเลย
เราเก็บไปคิดแล้วกันถ้าเลิกบุหรี่ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นตั้งเยอะ
พี่ ทำงี้เลิกดีกว่าเหม็นเลยไม่ไหวจริง
นึกถึงพ่อกับแม่ไว้ถ้าเราเลิกบุหรี่มัน
ครับ
ทำให้พ่อกับแม่เราภูมิใจได้เลยนะ
ครับผมครับพี่
ไปไป
โอ้พี่ของขวัญวันเกิดผมใช่ไหมเนี่ย
เออเพื่อนน้องเขาก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยนะเนี่ย
จะดีกับชีวิตผมจริงๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไปไปไปกินกันต่อดีกว่า
ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับแม่สุขสันต์วันแม่นะครับ แม่เย็นนี้ผมจะกลับบ้านนะครับ คุณแม่เดี๋ยวผมจะเป็นคนดีเพื่อแม่นะครับ รักแม่นะครับสวัสดีครับ
เราดูดบุหรี่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก
โอ้เหม็นสุดๆเลย
เราเก็บไปคิดแล้วกันถ้าเลิกบุหรี่ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นตั้งเยอะ
พี่ ทำงี้เลิกดีกว่าเหม็นเลยไม่ไหวจริง
นึกถึงพ่อกับแม่ไว้ถ้าเราเลิกบุหรี่มัน
ครับ
ทำให้พ่อกับแม่เราภูมิใจได้เลยนะ
ครับผมครับพี่
ไปไป
โอ้พี่ โอ้คุณแม่เลิกบุหรี่เพื่อแม่ดีกว่าวะ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป ง